วันนี้เงินเข้าแล้วเช็คตรวจสอบสถานะในการโอนเงินหรือยังคะคุณผู้ชม ในส่วนของการจ่ายเงินเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีตั้งแต่ 1,000 บาท สูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาท ใครบ้างได้รับสิทธิ์ และอัปเดตตารางการจ่ายเงินสวัสดิการจากทางภาครัฐในเดือนกันยายน 8 วันเลยนะคะคุณผู้ชมที่จะมีการจ่ายเงินและก็ในส่วนของเงินพิเศษในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ได้รับทุกคนหรือไม่ และต้องเร่งรีบดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้แล้วเสร็จนะคะก่อนวันที่ 1 กันยายน 2568 เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับเงินค่ะ เงินพิเศษตรงนี้สูงสุดอยู่ที่ 800 บาท ใครบ้างได้รับสิทธิ์ติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ วันนี้ร่วมแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือว่ามาตรา 39 นะคะ หรือว่าได้รับสิทธิประกันสังคมเงินสงเคราะห์บุตรค่ะคุณผู้ชม 1,000 บาทต่อบุตร 1 คนต่อเดือน ข่าวละไม่เกิน 3 คน คุณสมบัติของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็คือ เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือว่ามาตรา 39 จ่ายเงินสมทบครบ 12 เดือน ภายในระยะเวลา 36 เดือน ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย และก็บุตรอายุไม่เกิน 6 ปีบริบูรณ์วันนี้ทางสำนักงานประกันสังคม จ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรวจสอบเช็คสิทธิ์วงเงินได้เลยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมไปอัปเดตตารางการจ่ายเงินสวัสดิการในเดือนกันยายนกันนะคะคุณผู้ชมว่าได้รับวงเงินอะไรบ้างทุกคนทุกกลุ่มได้รับสิทธิ์อย่างไร เริ่มกันในวันที่ 1 กันยายน 2568 ค่ะ วงเงินผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มค่ารถโดยสารประจำทาง ลดภาระค่าครองชีพอย่างค่าน้ำค่าไฟรวมจ่ายอยู่ที่ 1,545 บาทต่อเดือน ในส่วนของการจ่ายเงิน 1 กันยายนนี้ก็จะได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือยินดีด้วยนะคะ และในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ 14.3 ล้านคนนะคะ การอนุมัติงบออกมาจากทางครม.เป็นงบกลาง 2.9 พันล้านบาท รับเงินไม่สะดุดแบบจุกๆ และยังไม่ได้ลงทะเบียนรอบใหม่นั่นเองค่ะ ส่วนการจ่ายเงินในกลุ่มที่ 2 นะคะ วันที่ 10 กันยายน 2568 ค่ะ ก็จะเป็นเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ600 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุแบบขั้นบันได เบี้ยยังชีพผู้พิการ 800 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุ แล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด 600 บาทโอนตรงเข้าบัญชีด้วยเช่นกันค่ะส่วนวันที่ 15 กันยายน 2568 ค่าป่วยการอสม.และอสส.ทั่วประเทศ 2,000 บาทโอนตรงเข้าบัญชีนะคะ ก็ในส่วนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป แล้วก็ผู้พิการที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป จะได้รับเงินนะคะ ในส่วนของเงินพิเศษผ่านผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะคุณผู้ชม วันที่ 16 กันยายน ใครที่เกิดก่อนพ.ศ. 2496 อันนี้โอนก่อนนะคะ แล้วก็วันที่ 17 กันยายน พ.ศ. 2568 ค่ะ ใครที่เกิดในช่วงพ.ศ. 2496 ถึงพ.ศ. 2502 ก็จะได้รับการโอนเงินวันที่ 2 ก็คือตรงกับวันที่ 17 กันยายนนะคะ ส่วนวันที่ 18 กันยายน 2568 ใครที่เกิดพ.ศ.
2503 ถึงพศ 2508 ก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินค่ะ ซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินจะโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมก่อนการรับเงินจะได้ไม่กลายเป็นกลุ่มตกหล่นค่ะ ส่วนวันที่ 19 กันยายนนะคะ เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการ 200 บาทสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะโอนตรงเข้าบัญชีด้วยเช่นกัน และวันที่ 30 กันยายน 2568 เงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือว่ามาตรา 39 นะคะ ก็จะได้รับต่อบุตร1คนอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะคราวละไม่เกิน 3 คน และสูงสุดอยู่ที่ 3,000 บาท นี่คือตารางการจ่ายเงินในเดือนกันยายนที่นำมาฝากคุณผู้ชม และนอกจากนี้นะคะครม.ค่ะมีการอนุมัตินะคะ ในการเพิ่มเงินนะคะ ในส่วนของการใช้จ่ายผ่านผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้จ่ายแบบจุกๆไม่มีสะดุดติดตามมติครม.กันเลยค่ะ
รายจ่ายประจำปี 2568 ค่ะ คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ การขอรับจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะคะ งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นค่ะจำนวน 2,900 ล้านบาท ให้แก่กองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมนะคะสำหรับการเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดสรรสวัสดิการแก่ผู้มีสิทธิ์ในการได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอย่างต่อเนื่องในปีงบประมาณ 2568 นี้ค่ะ ซึ่งกองทุนก็มีการจัดสรรสวัสดิการแก่ผู้มีสิทธิ์นะคะจำนวน 13.4 ล้านคนมาตั้งแต่ปี 2565 นะคะ แล้วก็สิทธิสวัสดิการต่างๆก็ประกอบด้วยดังนี้ค่ะ 1 เป็นการจัด ประชารัฐสวัสดิการใหม่สำหรับผู้ที่ผ่านการตรวจสอบตามคุณสมบัติโครงการประจำปี 2565 นะคะ ก็จะมีประมาณ 5 เรื่องค่ะ 1 ก็คือเรื่องของวงเงินค่าซื้ออุปกรณ์บริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษาและวัตถุดิบเพื่อเกษตรกรรมนะคะ วงเงิน 300 บาทต่อคนต่อเดือน 2 ก็คือวงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อเดือน 3 วงเงินค่าเดินทางระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน 4 มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า อุดหนุนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน และ 5 ค่ะ มาตรการบรรเทาภาระค่าน้ำประปาค่ะ อุดหนุนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ 2 จะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยความพิการนะคะ จากเดิม 800 บาทจะเพิ่มเป็น 100 บาท 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนค่ะ และในวันที่ 30 กันยายน 2567 ค่ะ กองทุนมียอดเงินคงเหลืออยู่ที่ 6,034.23 ล้านบาทค่ะ โดยในปีงบประมาณ 2568 นี้นะคะ กองทุนได้จัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 จำนวน 50,400 บาท 400 ล้านบาทค่ะ ขออภัยค่ะ โดยแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายเพื่อจัดสรรสวัสดิการแก่ผู้มีสิทธิ์จำนวน 50,287.26 ล้านบาทนะคะ และค่าใช้จ่ายการบริหารกองทุนจำนวน 112.74 ล้านบาทค่ะ โดยที่ผ่านมานะคะ กองทุนก็จะมีการใช้จ่ายงบประมาณสำหรับการจัดสรรสวัสดิการในปีงบประมาณ 2568 เป็นเงินทั้งสิ้น 533.33 ล้านบาทค่ะ โดยณวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ 2568 ค่ะ บัญชีของกองทุนมีสถานะคงเหลือ 6,556.36 ล้านบาท ซึ่งเมื่อประมาณค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ เรามีการประมาณค่าใช้จ่ายในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน 2568 เฉลี่ยเดือนละ 4,720 ล้านบาทค่ะ ก็จะรวมเป็นวงเงินประมาณ 9,440 ล้านบาท ทำให้กองทุนต้องขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายนะคะ ซึ่งเป็นงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน 2,900 ล้านบาท เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดสรรสวัสดิการแก่ผู้มีสิทธิ์ต่อไปค่ะ ซึ่งเมื่อได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายแล้วนะคะ เมื่อได้รับการจัดสรรงบประมาณ 2,900 ล้านบาทในครั้งนี้แล้วนะคะ ก็จะทำให้กองทุนมีวงเงินคงเหลือค่ะ อีกรวม 9,456.36 ล้านบาท และเมื่อหักค่าใช้จ่าย 9440 ล้านบาทไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือยอดเงินอยู่ที่ประมาณ 16.36 ล้านบาทค่ะ เดี๋ยวตัวเลขต่างๆ จะทยอยเขียนเป็นข่าวส่งให้ต่อไปนะคะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ